เราก็มาเจอกันใน indoor ขอแบ่งปันตั้งชื่อเรื่องว่า ก้าวผ่านความอดทน คือคนสมบูรณ์ ประมาณนี้นะครับ จริงๆเรื่องการก้าวข้ามก้าวผ่าน พูดบ่อยนะครับ เพราะว่าคนเราเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่เกิด เป็นเด็กเริ่มวัยรุ่น เริ่มโตเป็นผู้ใหญ่มีครอบครัวมีงานการ หรือจะโชคดีก็มีชีวิตไปจน มีลูกมีหลานแล้วก็เกษียณ มันต้องก้าวข้ามก้าวผ่าน อะไรเยอะพอสมควร อย่างผมเอง ครึ่งศตวรรษถ้าเราย้อนกลับไปทีละ5ปีหรือ10ปีเนี่ย นึกแต่ละช่วงเนี่ยมันก็จะมีช่วงพีคของชีวิตที่เราต้อง แก้ไขต้องดำเนินต้อง ปรับปรุงตัวเองต้อง คิดวิเคราะห์แยกแยะ และก็เดินทางเพื่อก้าวผ่านก้าวพ้นอะไรมันมา เราลองมาคิดกันเล่นๆพูดคุยแชร์กันเล่นๆ นะฮะว่าตามประสบการณ์ของผมและการเอาเป็นตัวตั้งแล้วก็ลองคิดตามกันว่าแต่ละคนเนี่ยมีคล้ายกันหรือเปล่าว่าจะต้องก้าวข้ามก้าวผ่านอะไรบ้างถ้า ตั้งแต่เด็กเลยเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าเราพอจะจำได้ไหมว่าเราสามารถที่จะลุกยืนลุกเดินคลานวิ่ง ได้ ตรงนั้นมันก็ต้องผ่านการฝึกฝนซึ่งเราต้องทำนะฮะโดยมีคุณแม่ผู้ปกครองหรือใครช่วยเหลือ การขี่จักรยาน บางคนผมก็แปลกใจอย่าเรียกว่าแปลกใจเลยมันก็เป็นข้อจำกัดของแต่ละคนที่ว่าณวันนี้เขายังขี่จักรยานไม่เป็นเขาก็อาจจะไม่ได้ก้าวข้ามก้าวผ่านอะไรมาถ้าเราขี่จักรยานเราจะรู้ว่ามันก็สนุกตื่นเต้นแต่ก็ต้องมีผู้ช่วยนะฮะถ้ามีแต่ผมคิดว่าบางคนก็อาจจะก้าวข้ามตรงนั้นมาโดยไม่มีผู้ช่วยเลยก็เป็นได้ฝึกฝนเองขี่จักรยาน ว่ายน้ำ นี่ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งซึ่งทุกคนควรที่จะ ก้าวผ่านมันแต่หลายคนก็ยังว่ายน้ำไม่เป็นหรือกลัวน้ำอยู่เมื่อถ้าเราไม่ก้าวผ่านนะตอนเด็กตอนโตขึ้นมาเราก็จะมีข้อจำกัดอะไรบางอย่างไปเที่ยวทะเลหรือกลัวอันตรายเวลาน้ำท่วมยิ่งช่วงนี้น้ำท่วมที่เหนือเนี่ยคนที่ว่ายน้ำไม่ได้ไม่ได้ก้าวข้ามตรงนั้นมาก็อาจจะวิตกกังวลเยอะกว่าปกติ การเรียนที่เราต้องสอบ นะฮะอันนั้นคือช่วงเด็กช่วง แล้วก็มีรอยต่อต่างๆอย่างเช่น ตอนเรียนประถมจะเข้ามัธยมต้องสอบมัธยมต้นเข้ามัธยมปลายมัธยมปลายเริ่มวัยรุ่นแล้วที่จะสอบเข้า อุดมศึกษาในช่วงแต่ละแกปตรงนี้แหละมันคือช่วงที่เราต้องผ่านหรือก้าว นะฮะ คือเล่นสนุกถึงเวลาสอบต้องทำก็ต้องก้าวข้ามความ วิตกกังวลก้าวข้ามความกลัวที่เราจะทำไม่ได้ก้าวข้ามสิ่งที่เราอยากจะไปเที่ยวเราก็ต้องมาตั้งใจอ่านหนังสือสอบเพื่อให้จบภารกิจอันนี้แค่ช่วงเรียนถ้าสมมุติว่าเอาชีวิตทั่วไปตั้งแต่เด็กอย่างที่พูดไปแล้วนะครับ เบสิกก็คือการขี่จักรยานว่ายน้ำพอโตขึ้นมาล่ะมีคบเพื่อน คบเพื่อนที่ดีไม่ดีเราเป็นคนเลือก ไปในสิ่งที่ดี หรือไม่ชอบเราก็เป็นคนที่ตอบโจทย์ตรงนั้นเองมามีแฟน พอมีแฟนนี่เรื่องใหญ่พอสมควร เพื่อนก็เรื่องใหญ่นะบางคนบางทีแฟนก็เรื่องใหญ่มีแฟนคนแรกเลิกล้างอกหักตรงนี้ไอ้จุดอกหักเนี่ย นะฮะมันก็ต้องก้าว ผ่านมันไปให้ได้บางคนก้าวผ่านหลายรอบจนมีความรู้สึกไม่ต้องก้าวแล้วแค่เดินชิวๆก็ผ่านได้ก็คืออกหักบ่อยจัดก็มีการอกหักรักคุด move on อะไรพวกนี้ครับเป็นสิ่งที่เราต้องผ่าน ไปทำงานก็จะมีสังคมอีกรูปแบบหนึ่งมีงานมีโปรเจกต์ที่ต้องรับผิดชอบมีการ ขึ้นเงินเดือนลดเงินเดือนไล่ออก นะฮะอันนั้นคือชีวิตการทำงานที่โลดโผนหรือมาประกอบกิจการตัวเองขึ้นสุดลงสุด เขาเรียกพบกับอุปสรรคมากมายที่เราต้องต่อสู้ก้าวข้ามบางคน เป็นพวกบู๊จัดๆหน่อยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่จะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางที่มันต้องมีจิตใจที่เข้มแข็งนะบางทีการใช้ชีวิตเนี่ยมันโลดโผนเราก็อาจจะเอาตัวอย่างมาจากการไปเล่นกีฬาไปฝึกซ้อมกีฬาไม่ว่าจะเป็นกีฬาชนิดไหนที่มันจะทำให้เราเข้าใจว่าเฮ้ยเรามีแพ้มีชนะมีอภัยมีการฝึกซ้อม ชีวิตจริงๆมันก็เหมือนกีฬานะที่ต้องก้าวไปเรื่อยๆทำสถิติที่ดีขึ้นอดทนมากขึ้นหรืออะไรก็แล้วแต่เราสามารถจะเอาการกีฬามาเปรียบเทียบกับชีวิตก็ได้ส่วนหนึ่งว่าการกีฬามันก็มีแพ้มีชนะชีวิตก็เช่นเดียวกันมันไม่มีอะไร smooth แต่ถ้าเมื่อที่เราจับจุดมันได้ ซึ่งผมอย่าบอกว่าจับจุดได้มันก็คือเป็นช่วงๆและอารมณ์เรามันแปลกมันมีขึ้นมีลงบางช่วงเรานิ่งพอทำความเข้าใจกับโลกทำความเข้าใจกับตัวเองได้ดีเนี่ยมันก็จะนิ่งมันก็จะดูรู้สึกชีวิตมันเรียบง่ายสบาย ตื่นเต้นสนุก รับรสกับชีวิตได้ดีแล้วก็ไม่ได้มีอะไรที่ทำให้กดดันแต่บางช่วงขาลงก็มีนะในบางช่วงของชีวิตเนี่ยชีวิตมันฟุ้งซ่านคิดอะไรก็ดูยากไปหมดตอนนี้ก็พยายามจะปรับจูนให้ตัวเองมีความรู้สึกว่าชีวิตเนี่ยมันเรียบง่ายมันง่ายดายกว่าที่คิดมันไม่ได้มีอะไรยุ่งยากนอกจากตัวเราเองหรือสมองเราที่เราจะทำให้มันยาก ประมาณนี้อย่างที่บอกมาประสบการณ์งานการอะไรมาจนถึงมีครอบครัวครอบครัวเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มีความสลับซับซ้อนมีความตื้นลึกหนาบางในตัวของมันเองซึ่งต้องทำความเข้าใจให้มากถ้าเราอยู่กับครอบครัว หรือสังคมหรืออะไรก็แล้วแต่การอยู่กับคนอื่นที่ไม่ได้อยู่กับตัวเองขนาดว่าเราอยู่ตัวเองเราก็ว่ายากเนี่ยที่เราจะอยู่กับตัวเองทำยังไงให้เรานิ่งให้เราสงบได้แล้วเรามีอีกคนหนึ่งที่มีความคิดต่างมีประสบการณ์แตกต่างมาอยู่ด้วยกันเป็นครอบครัวหรือเป็นสังคมมันยิ่งยากที่เราจะต้องก้าวข้ามบางอย่างในความไม่พอใจเขาทำความเข้าใจเขาแล้วก็ย้อนกลับมามองว่าเราคงเหมือนกันประมาณนี้ที่อยากจะบอกว่า บางทีความอดทนความอึดถึกทนของเราเนี่ยมันมีส่วนสำคัญมากที่เราต้องฝึกซ้อมที่เราจะ ก้าวผ่านอุปสรรคไปในทุกสิ่งที่เราต้องการได้ก็ขอสุดท้ายก็ขอให้กำลังใจกับทุกคนที่ตอนนี้กำลังลุยอะไรอยู่ นะฮะจงเชื่อมั่นว่าเราจะผ่านมันไปได้นะครับ